เมื่อเช้าพอทำวัดเสร็จก็ออกมาดูมันรู้มันหายไปสองใบแกก็ไม่คิดอะไรโยมมาเทียบมันมันก็ไม่เคยคิดว่ามีจะขโมยคนจะขโมยระฆังอ่ะ ก็ติดไว้เกือบเป็นปีๆแล้วใช่ไหมตอนนี้วิชาชีพมันมันเล็งเป้าหมายใหม่ก็คือเป็นเป็นระฆังมันสามารถเอาง่ายอ่ะ เรียกว่าระฆังนักษัตริย์สิบสองราศีโยม สร้างไว้เวลาเขาทำบุญออกจากโบสถ์มาแล้วก็มาตีระฆังนะฮะ เราตามปีเกิดทำไว้สิบสองใบ เมื่อเช้าพอทำวัดเสร็จก็ออกมาดู มันรู้มันหายไปสองใบก็ดู
อันนี้เป็นปีอะไร
ปีชวดกับฉลูครับ
แต่ละใบนี่หนักมากขนาดไหน
ประมาณยี่สิบกว่าโลยี่สิบ
สร้างนานยังคะ สร้างนานยัง
ปีหกสองครับ
ปีหก
ตอนที่สร้างโบสถ์เสร็จแล้วก็เอาเอาทระฆังเนี่ยมาทำ มาตั้งระฆังเนี่ย แล้วก็เพื่อให้โยมเขาตอนปิดทองลูกนิมิตมาตีกันก็ติดไว้ในโบสถ์เลยเวลา มีงานบุญต่างๆในโบสถ์ โยมออกจากโบสถ์มาก็มาตีระฆัง
อืม
แกก็ไม่คิดอะไรโยมมาเทียบมันมันก็ไม่เคยคิดว่ามีจะขโมยคนจะขโมยระฆังอ่ะ
อืม
ก็ติดไว้เกือบเป็นปีๆแล้วใช่ไหม
ก็หลายปีแล้วนะ
ครับก็ไม่มีไม่เคยเคยเกิดเหตุอะไรอ่ะใช่บอกเตือนว่าต่างๆนะครับที่ตอนนี้ไม่มีมิจฉาชีพอ่ะ ก็เขาแต่ก่อนเขาเอาพวกไอ้เครื่องทองเหลืองอ่ะ ที่ที่พวกแจกันพวก ต่างๆแม้กระทั่งโกดใส่กระดูกอ่ะบางวัดก็ยังโดนโดน โดนงัดเอาไปไปไปขายอ่ะแต่ที่เป้าหมายใหม่ก็คือ ระฆังเนี่ยครับก็เมื่อกี้ก็ได้ได้แจ้งรับแจ้งมาจากวัดเขาใหญ่อรุณวิยราชนะอยู่ห่างจากนี่ไปประมาณยี่สิบกิโลอยู่หัวหินกัน ก็โดนขโมยไปห้าห้าใบ วัดเขาตะเกียบก็ห้าใบเขาตะเกียบเป็นที่ท่องเที่ยวอ่ะเนี่ยเขาก็ตอนนี้เขาไม่ได้ออกข่าวอะไรครับ พอพอเมื่อเช้านี้พอเขารู้ว่าที่นี่โดนขโมยเขาแจ้งมาว่าที่วัดเขาก็โดน ผมก็เลยคิดตอนนี้วิชาชีพมันมันเล็งเป้าหมายใหม่ก็คือเป็นเป็นระฆังมันสามารถเอาง่ายอ่ะแต่ต้องเป็นระฆังใบที่มันพอ พอยกได้นะอย่าถ้าใบใหญ่มันก็ เอาไปไม่ได้ใช่ไหมแต่นี่ใบลำเนี่ยยอมยอมอ่ะมันสามารถยกไปคนเดียวได้ นะยกไปคนเดียวได้แต่ผม เสียดายนะโยมนะเงินโยมก็ทำบุญสร้างมากันมานะ มามาแล้วก็ แล้วคนเอาไปเนี่ยมันไปขายเป็นเศษเหล็กอ่ะ เลยหาค่าไม่ได้อ่ะเขาก็เหมือนกับเป็นเป็นเป็นเศษทองเหลืองไปขายเป็นตามกิโลตามตลาดนะของเก่าอย่างเงี้ยใช่ไหม
ประเมินว่าตอนนี้น่าจะไม่อยู่เป็นรูปร่างแล้ว
ไม่น่าไม่น่าจะอยู่นะเพราะว่าถ้าไปไปขายเขาเป็นใบๆจะคงไม่มีใครรับกล้ารับซื้อหรอก มันมีชื่อผู้สลักไอ้ผู้บริจาคอยู่ข้างหลังด้วย
มีรายนาม
คงจะไปเอาไปไปชำแหละแล้วก็ไปไปขายเป็นเศษเหล็กอ่ะ แต่ตอนตอนนี้ทองเหลืองก็รู้สึกราคามันก็ก็สูง นี่มิจฉาชีพมันมันก็มาทุกแบบมาเข้ามาในวัดมันเอาทุกอย่างนะโยม นะถ้าเกิดเราเราไม่ป้องกันดีๆนะตู้บริจาคก็งัดแต่ที่นี่ ตู้บริจาคมันจะอยู่ในศาลาเป็นตู้ใหญ่ๆเลยก็เลยไม่มีสิ่งล่อตาล่อใจเขาว่า
ปิดไว้
ปิดไว้ตอนนี้มันเห็นระฆังเนี่ยผมมาแต่นี้ ไปถามตามวัดต่างๆเขาเขาบอกว่าเคยโดนโดนมาแล้วแต่ที่ผมก็มองมันเป็นกลายเป็นแบบเป้าหมายใหม่ของมิจฉาชีพเขาว่า ให้ให้ตามวัดต่างๆเนี่ยเตือนภัยไว้นะวัดต่างๆ
แล้วหลังจากนี้หลวงพ่อจะต้อง ล็อกต้องป้องกัน
ครับ ต้องเชื่อมติดไปเลยโยม
เชื่อมติดไปเลยกันกัน
ครับตอนนี้แล้วก็ติดกล้องวงจรปิดนะเพื่อป้องกันไอ้ส่วนต่างๆของในวัดแล้วก็เริ่มต้องป้องกัน
Matichon Online สื่อออนไลน์คุณภาพนำเสนอครบทุกประเด็นสำคัญ ให้คุณไม่พลาดทุกสถานการณ์ อย่าลืมติดตามคลิปดีๆ สาระความบันเทิง ข่าวด่วนแบบฉับไว กับ Matichon Online ได้ทุกช่องทางนะคะ